อื
โอ้ยมันหอมมันจุยลุยน่ะ
ม อืม
ปลอมขนาดปลอมกูบอกหู้จะปลอมจะได้ เปิดรายการของหู้อยู่อ่ะเปิดหน้าบ้านของหู้อยู่อ่ะ แต่กับเข้าท่าไว้รอแล้ว ข้าห้องบอกเปิดบ้านถามว่าจะเข้ามาได้ยังไง ก็ไม่กอ
เออ
รายการไง
มันเข้ากูไปจะได้
นี่เนี่ย
แกงเขียวหวานมั้งคะคนเมืองมาอะต้องน้ำเงี้ยวพอเนาะ
เออหูยดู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 
หันก็อ่ะพี่ จะได้พี่โอ
มันเป็นแม่บ้านแม่สิเลยอันนี้มันเป็นซุปน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้ก่อน
เจียงไฮ้แต่นักไปตังเลือด
เดี๋ยวก่อนนะยังแกงฮังเลนี่อีก
ฮะ
คนยังแกงฮังเลนี่
น้ำเงี้ยว
เออถ้วยแรก
แกงฮังเลอีก
ถามเขาหน้าหนู
แกงฮังเลค่ะเนี่ย
เป็นคนเจียงไฮ้
มังจังหวัด
บางปองอำเภอเทิง
เจียจังไฮเลย
อืม
อืม
กำแรกตอนแรกนะบอกฮู้เลยไปเอารายการอย่างฮู้แล้วเห็นตัวอู้เมียงว่ะเลยเราเส้นความเมียงของเขาอ่ะ
อ่าไอ้อีนี่อย่างมาเมียงมาก็
อืม
อีน้อยนี่เป็นคนเมียงแบบเมียงโดยกำเนิด
เออ
อืม
เพราะว่าสำเนียงแบบได้แปลงเลยคือคนเมียง
อืม
แล้วเราจะมีใครเป็นคนเมียงได้จะได
แม่เป็นคนเมืองแม่เป็นคนเชียงไฮ้อยู่เชียงไฮ้ตอนน้อยๆปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกอ่ะ
อืม
เอาก็อยู่หลายปีอยู่
อืมแล้วก็มีบูนั่นเนาะเปิดจากห้องว่าประเจม
อืม
จริงๆเจมประเจมประเจมทิ้งไปไหนไอ้เหี้ย นั่นแหละจะเลยอู้เมืองได้แล้วก็ถ้าเป็นคนเมืองเดียวกันจะฮู้
เออ
ภาษาเมืองจริงๆอ่ะ
เออ
คือตัดเชียงใหม่ออกไปเลย
แม่น
เออ
เชียงใหม่นี่เอาออกจากโลกของภาษาเมียงไปเลย
เออ
เออ
ให้เรียกเป็นภาษากลางซะจบๆน้องรู้สึกว่าไอ้อย่างที่ผมบอกอู้เหมืออู้เนี่ยมันจะมีความตะวา
เออคอมนัน
เออความแบบอืมเออเออ
จะมีคำสร้อยไง
แล้วก็อย่างเงี้ยปะโถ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 
อ่า
อย่างนี้ไงเออไปไหนนี่
อืม เออ
โอ้กินข้าวไหนมากันเออ
มาจ้องมาใจ นะอย่าอืม
อะไรอะไรอะไรเวลาแซวกันเพื่อนอ่ะไปเนี่ยสมมติอ่ะไปไหนมาเนี่ย
อะไร อิลิลี
ไปบ้านไปซ่องหาบ้านว่ามันก็เออ
อ่ะ เอลิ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  เนี่ย มันจะเนี่ย
อันนี้ก็เปลี่ยนกันดีตีเอากับพี่ตีได้มาตีว่าก็ขอเฮ้อสองคนนี้เนาะอายุมันก่อนยืนเจริญรุ่งเรืองในการในงานที่ไปยังง่ายยังที่ใดยังได้ก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อสา
สา
ธุ
ธุเออ๊
เอะวาง
นี่
เมียก็
เอวางโมนโป๊ะ ฟัง
เมียก็กับบางเตี้ยน่ะ
อืม
ขอซิมนาที
อืม
ขึ้นมาแล้วกำเตี้ยกูไว้ตัวโน้ย
ตั้งแต่เป็นเกิงสมองปุ่น
เออ
อ
เอัอ
น
อ่า
อันแล้วขึ้นอย่างว่า
อ่า
เออ
อ่า
อัน
เวลาขึ้นเหรอเวลาขึ้น
เดี๋ยวอั
เออเออ
น อ่าอ่ามันน่าจืดอย่างก็ลูกเอ้ย
เออ <laughs>